ไฟพี่น้องปรบมือผู้อยู่เบื้องหลังผู้ปิดทองหลังพระเนี่ย และก็ที่สำคัญที่สุดครับหมอลำสีดังสีดีสีมวลสียิ่งได้ ขาดกลุ่มคนเรานี่ไปบ่ได้ นั่นก็คืออาจารย์นักดนตรีพี่น้องปรบมือให้ทีมงานอาจารย์นักดนตรีนะครับ โดยอาจารย์เงาะแหลมฉลาดนะครับอาจารย์เงาะของเราผู้ เป็นที่ปรึกษากับหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็ดูแลควบคุมทางด้านเครื่องดนตรีนะครับทีมงานอาจารย์ดนตรีของเราทุกทุกท่านที่เคารพนะครับที่ซอยกันสั่งสรรค์ผลงานดีๆนะครับอัปเดตโชว์ใหม่แกะเพลงใหม่อยู่ตลอดเพราะว่าไล่สดกลุ่มปิดของเราแต่ละเดือนนี่มีประมาณ สามถึงสี่ รอบนะครับเปลี่ยนเพลงอยู่ตลอดนะครับท่านอาจารย์ดนตรีเพิ่นกับสนับสนุนให้มีโชว์ดีๆเกิดขึ้นเรื่องงานหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็พี่น้องปรบมือให้กับศิลปินแดนเซอร์พระเอกนางเอกดาวตลกหมอลำใจเกินร้อยนะครับ ขอบพระคุณหลายๆบริพิเศษสาธุเด้อเป็นยังบุญยังคุณฟ้าขาวดาวแก่งบ่มีฝนจบเจือทั้งทั้งที่อยู่ในแอปนะเรดาร์จับฝนนี่คือว่าสิมีฝนประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อวานนี้ย่ายกระดูกย่ายสวยเขาทางก็เลยว่าย่ายสวยเอ้ยเจ้าเห็นอยู่หรอกมือปีไหนฝนตกเจ้าหูจักว่ามันยากซ้ำใดอยู่มือนี้ปิดวงยังไงตกเด้อว่าสั่นจุดถูกบอกมีสวยนะครับกับฝนบ่ตกจบเจือแล้วก็เป็นโอกาสพิเศษของผมพร้อมนะครับเป็นวันเกิดครบรอบอายุสิบแปดปีครับ
ฮ่า
กดกดให้เราหลีกขึ้นในจักน้อยก็ได้
สิบแปดปี
ผู้อยู่นั่นลุมไอ้นายอยู่บ้างหรือพระเอกเริ่มก็ได้กดให้เราหลีกขึ้นอีกจักประมาณจักเมตรหนึ่งแน่นะครับขอบพระคุณรางวัลนำใจและของขวัญวันเกิดจากทุกๆชมรมนะครับโดยเฉพาะนะครับเค้กก้อนใหญ่คนนี้จากบ้าน เอ บี เสียงบ้าน เอ บี ดังๆนะจ๊ะ และก็รางวัลนำใจพวงมาลัยนะครับให้บอยศิริชัยคุณแอนอรดีแล้วก็น้องเพชรน้องพลอยนะครับนอกเหนือจากนั้นทีมงานบ้านเอบีของเขายังมีกิจกรรมสาธารณกุศลโดยลงขันกันได้เงินประมาณหนึ่งแสนกว่าบาทซื้ออุปกรณ์การแพทย์นะครับแล้วก็เครื่องมือทางการแพทย์มอบให้โรงพยาบาล ส่งเสริมสุขภาพนะครับในหลายแห่งแล้วก็โรงพยาบาลกันทรวิชัยมืออื่นเดี๋ยวผมสิโพสทั้งเพจมาทั้งไหนแน่นะครับรายละเอียดแบบไหนเรามอบไปใส่แน่นะครับพี่น้องโบกมือให้กับที่นั่น เอฟ ซี บ้าน เอ บี แน่ นะครับแล้วก็ทุกๆบ้านเลยนะครับบอยสิเป็นบ้านแฟนบอยศิริชัยนะครับบ้านฮักบอยศิริชัยนะครับพี่น้องบ้านฮักของศิลปินลูกๆและหลานหมอลำใจเกินร้อยทุกๆคนนะครับวันนี้เป็นมือพิเศษแล้วก็มีความสุขหลายครับและเชื่อว่าพี่น้องหนาหันหนาเวทีทุกๆท่านนะครับสิมีความสุขและก็รู้สึกเช่นเดียวกันกับลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยครับแล้วก็สุดท้ายนี้ครับขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายดลบันดาลให้พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำจงประสบแต่ความสุขความเจริญบ่เจ็บบ่จนอายุมั่นขวัญยืนค้าขายร่ำรวยทำมาค้าขึ้นจับหยังใบหยังให้เป็นเงินเป็นทองขอให้มีเงินเหลือกินเหลือใส่เป็นเศรษฐีที่น่าราชาที่ดินกินบ่บกจกบ่ลงมีเงินล้านเงินสิบล้านในกระเป๋าถือหวยทุกงวดทุกงวดเด้อ มาบัดนี้พร้อมเพียงเฮียงหน้าขึ้นมาลอง Happy Birthday ข่อยแน่
อุ้ย อ่า
ว่าเป็นน้องเพชรน้องพลอยคุณแอนอรดี